เออ มัน อุ๊ย มาดี กระปอม กระปอมเพื่อนๆดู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 อยู่ มา เอาได้อยู่ดิแบบเนี้ย เฮ้ย ขนาดมึง reload นะเนี่ย มึง big win หรอ ไอ้บ้า มึง reload แต่มึง big win สี่ร้อยหกสิบห้าบาทนั่นเพื่อน โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไป จัดต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแอมเป็ดนะคะอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อ่ามารีวิวเกมใหม่เลยนะคะ ของค่าย พี จี นั้นเพื่อนนะเพิ่งเข้ามาในโหมดทดลองนั้นเพื่อนเนาะนะอ่ะชื่อเกมนะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Jurassic นะคะ Kingdom นั้นเพื่อนนะอ่ะโอเคนะคะว่าวันนี้นะคะเราก็ได้มารีวิวเกมทดลองกันนะคะ ในโหมด demo นะเพื่อนนะย้ำเลยนะคะว่าเป็น demo นะจ๊ะนะคะอ่ะไม่ใช่ เกมจริงนะเพื่อนนะเกมจริงยังไม่เข้านะคะ ก็จะเข้าเร็วๆนี้นะคะ ไม่อาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็ อ่ะไม่นานนี้นะคะ โอเคเนาะนะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าในตัวเกมมันจะเป็นยังไงนะคะ กดเข้าไปเลยจ้า อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเกมนี้นะคะ หวังว่ามันจะซื้อฟีเจอร์ได้นะเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าจะซื้อได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมเกมตัวจริงกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเกมตัวจริงมันจะเป็นเหมือนทดลองหรือเปล่านะคะ ในคลิปต่อไปนะเพื่อนนะก็ไม่นานเลยค่ะ โอเคเนาะตอนนี้นะคะเราก็ อ่ะเข้ามาแล้วนะคะนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มี ทุนอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใครโทรมาไม่รู้นะเพื่อน เออนะคะมาโอเคนะคะ ทุนอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะมา อ่าเดี๋ยวเราก็มาเล่น bet สูงสุดกันเลยดีกว่านะคะเพื่อนอ่า ฮะ bet สูงสุด ยี่สิบ บาทนะเพื่อนนะ แต่ว่าในทดลองนะคะไม่มีการซื้อฟีเจอร์นะเพื่อนนะแต่เกมจริงไม่รู้นะคะ แต่ว่า เราคิดเองนะคะว่าอาจจะมีซื้อฟีเจอร์นั้นเพื่อนนะโอเคนะคะมาก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูตารางการจ่ายของเขาก่อนเลยดีกว่านะเพื่อนนะเรากดไปที่สามขีดตรงนี้เลยนะคะอ่ารูปภาพนี้เลยจ้า อ่ะโอเคนะคะนี่นะคะ ค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะ รูปแรกก็จะเป็น scatter นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว Y นะเพื่อนนะนี่ก็จะเป็น item ของเขานะคะ ราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะ ก็ไม่เท่ากันเนาะเพื่อนเนาะอ่ะเอาก็จะประมาณนี้เลยนะคะอ่าตามนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเขาเรียก อะไรน่ะ อะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นตัวคูณหรือเปล่าเพื่อนนะเออมันแบบคูณหนึ่งคูณสองเนาะเพื่อนนะมันจะเปิดไปอีกปะโอเคเนาะนะคะอันนี้คือ scatter นะคะ ถ้ามาสี่ตัวเราได้ free game นั่นเองนะคะ โอเคจ้า มา อันนี้นะคะก็คือลายเดิมพันที่ถูกต้องนะคะ แบบผิดนะคะ เพราะว่าอะไรนะแถวที่สามไม่มีนะเพื่อนนะ เพราะว่ามันต้องแรงเอ้ยพูดลิ้นพันกันนะคะ มันต้องเรียงจากแถวหน้าไปแถวหลังนั้นเพื่อนนะนะคะ เออลายของเขาต้องเรียงกันเนาะนะคะ โอเคจ้า ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรากันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะค่ะ คลิปนี้นะคะได้เสียเราไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าเราแค่มารีวิวให้เพื่อนดูนะคะ เออ มันเพิ่งเข้ามาวันนี้นะเพื่อนนะ ก็ไม่รู้ว่านะคะว่า เกมมันจะอ่าเสถียรหรือเปล่านั้นเพื่อนนะก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันจะเสถียรหรือเปล่าเนาะนะ ไป เราไปเริ่มเล่นกันเลยจ้า อ่า เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> นะ มันเหมือนกับปลอมเปล่าเห็นไหม มันยังไม่เสถียรนั้นเพื่อน โอ้โห reload ไอ้บ้าเอ้ย ให้กู reload อะไรนะคะ ไม่ใช่ว่ามึงไป reload ตอนในฟรีเกมนั้นเพื่อนนะ ไม่เอานะจ๊ะ อ่า ไป มันให้เรา reload เราก็ reload เฮ้ย เล่นได้แบบสามบาทไม่ได้นะเพื่อนมา bet ยี่สิบจ้า สูงสุดนะคะ เฮ้ย แม่งก็ reload นะคะ เออ ที่มัน reload ไม่ใช่อะไรนะเพื่อน มันเพิ่งเข้ามา มันก็ยังไม่พร้อมที่จะให้เรามารีวิวเนาะเพื่อนเนาะ ใช่หรือเปล่าอะ เออ มัน อุ๊ย มาดี กระปอม กระปอมเพื่อนๆ ดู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 อยู่ มา เอา ได้อยู่ดิแบบเนี้ย เฮ้ย ขนาดมึง reload นะเนี่ย มึง big win เหรอ ไอ้บ้า มึง reload แต่มึง big win สี่ร้อยหกสิบห้าบาทน่ะเพื่อน โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไป จัดต่อ ไอ้บ้าเอ้ย มึงก็ให้กูรีวิวหน่อยจะเป็นไรนะ มึงจะ reload อะไรนะเพื่อนเนาะ มา เดี๋ยวดิ เอาดิ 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 โอ้โห มังกรยักษ์มาว่ะ โอ้โห ไอ้บ้า คูณสี่ร้อยเก้าสิบหกบาท เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห มา อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ มา เออ มาดิ โอ้โห อื้อหือ เออ นี่นะคะ อะไร you are playing demo เนาะเพื่อนนะ โอ้โห คันจมูกนะคะ ขากาจมูกหน่อย อ่ะ ไป รู้แล้วนะคะว่ากูเล่น demo นะเพื่อน แม่ง ถ้าไม่เล่น demo นะคะ กูคงจะหัวร้อนนะคะ เกม reload ขนาดนี้เนาะ โอ้ย scatter สามตัวนี่หว่าเมื่อกี้เนี่ยมาไข่สองตัวเพื่อนมาหรือเปล่ายังไงอีบ้า มึงมาทำไมนะคะเออเฮ้อ โหดู scatter มันมาดิดูมันทำนะคะ กูจะได้เห็น scatter หรือเปล่ากูจะได้เห็น free game หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อืมมา เอาคูณสองเอาไปดี เออคูณสามเอาดีเพื่อนคูณสี่มาหรือเปล่า ไอ้บ้ากูรู้แล้วว่ามันเป็นทดลองนะคะมันจะขึ้นมาหาเตี่ยอะไรแล้ว <sighs> อันนี้เราก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆนะเพื่อนนะถ้าเกมจริงเข้ามาเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อนเนาะโอ้โหไอ้บ้า สำหรับใครนะคะที่อยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจัดให้นะจ๊ะ อือหือ โอ้โห อือหือมาดิ โอ้โหมังกรยักษ์หรือเปล่าเพื่อนได้อยู่แบบเนี้ยได้อยู่สิบลงมานั่นแหละแจ๋ว โอ้โห ได้มาหนึ่งร้อยสิบหกบาทอะเพื่อนเลิฟ โอ้โหคร่าวๆแล้วเนี่ยคร่าวๆนะคะก็ได้อยู่นะเพื่อนเนาะเออคร่าวๆเอาไว้คร่าวๆก่อนนะคะอ่ะ โอเคนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ อ่า อือหือมาดีเจนะคะคิวโอ้โหมาดี แจ๋วเพื่อนๆแจ๋วได้สิบสี่บาทนะคะ โอ้โห scatter มาหรือเปล่าจังหวะนี้เป็นไงยังไงวัยรุ่นมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่า ยังไงกูลุ้นมึงนะมึงจะเข้าให้กูไหมหืม ไม่มานะคะไอ้หอกเอ้ย จะเข้าก็ไม่เข้านะคะกูอยากเห็น free game นะคะว่า free game นี้มันจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ โอ้โห โอ้โหไอ้บ้ากูรู้แล้วว่ากูเล่นทดลองนะ แม่ เฮ้ย ไอ้บ้ามึงมาอะไรสามตัววะ เออมึงมาสี่ตัวให้กูหน่อยจะเป็นไรวะเพื่อนๆเออได้อยู่จังหวะนี้ยังไง scatter มึงยังไม่มาอีกเหรอ โอ้ได้เจ็ดสิบสามบาทเออ อืม เอาได้อยู่สิแบบเนี้ย เฮ้ย <sighs> สำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามนะคะ ก็สามารถนะคะคลิกลิงก์นะคะใต้คอมเมนต์ที่เราปักหมุดกันเข้าไปได้เลยนะคะ หรือไม่นะคะใครอยากทดลองเล่นเกมนี้ก็สามารถนะคะคลิกเข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะจ๊ะ เรายินดีบริการเด้อ เอาไป มึงไม่เข้าสักทีนะคะ เออ อืม อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห scatter โอ้โห มันขึ้น reload อะเพื่อนๆ อ่ะ ขออนุญาต reload ไปแล้วกันนะจ๊ะ โอ้โห ถ้ามึง reload แบบนี้นะคะ กูก็เสียเวลาสิวะ อะไรวะเนี่ย อ่ะ ไป ยี่สิบไปเพื่อน เออ แม่งขึ้น reload อยู่อย่างนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนนะนะคะ เกมมันก็ยังไม่เสถียรพอนะ มันเพิ่งได้เข้ามาเนาะ คันจมูกอะ อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะคะ อ่ะ ถ้าเกมจริงมันเข้ามาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามารีวิวให้เพื่อนดูอีกรอบนึงนะคะ อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงอีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไม่คั่วหรือไงพริกแกงแล้วได้ทำ